สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่หนุ่ยสิพามาเบิ่งหน้างานค่ะหน้าเวที ทางเวทีเพิ่นก็ตั้งเวทีเรียบร้อยก็ยังแต่ประดับ เพราะว่าทีมงานเวทีเพิ่นล่วงหน้ามาก่อน แดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อนเอ้าคือฝนสิตกนี่ สถานที่กว้างขวางพี่น้อง งานเจ้าภาพส่วนโตค่ะ บุญแจกข้าว สถานที่กว้างขวาง ส่วนแม่ค้าแม่ขายก็กำลัง ลงร้านเตรียมสถานที่ ย่านพี่น้องย่านอย่างเดียวย่านเป็นฝนเป็นฟ้าเป็นฝน เพราะว่ามันเอาแห้ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแรงไผอยู่แถวแถวบ้านฝาง มื้อนี้เราทำการแสดงอยู่บ้านสางแก้วอำเภอบ้านฝางนะจ๊ะ บุญแจกข้าวงานเจ้าภาพส่วนโต แดดฮ้อนพี่น้อง เสียงอันหมาน้อยเห่าพี่น้อง หมาน้อยมันเห่า หมา น้อยมันเห่าหมาโตจ่อยๆมันเห่ามันว่าผู้อื่นอ้วนเบิ่งคนจ่อยถามคนจ่อย
ช่องไว้นี่
ซ่องแม่นี่ล่ะถ้าซ่อง
ช่องแม่อ้วนตุ้ย
ผู้อื่นแม่สิมาอันนี้บ่
ช่องแม่อ้วนนุ่ยบ่
หิวข้าวหิวข้าวไปพี่น้องไปฟังเทศน์ปะแม่หนุ่ยสิพาไปฟังเทศน์
มันคือโรงเรียนมาดิ
บ้านเจ้าภาพเพิ่นพี่น้อง
ละว่าน้องธรรมา พระคำสอนที่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้ภาคเพียงกระตรงแนว รัตนา สามแก้วอันโลกได้แสงสาสิบนิ้วของผู้ข้าปนม นอบแนบเนา
แม่หนุ่ยพาพี่น้องมาฟังเทศน์ ฟังเทศน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ปัญญามหาศาลจังวิจารณ์เห็นแจ้งสามารถแปลงแถลงเสียสาสเนียงแจ้งกระจ่างผู้ปัญญาเบาบาง ผู้ปัญญาเบาบางเช่นดังข้าพเจ้าอย่าบอกพองดอกปองแป้ว ม จังได้ คารวะแล้วคุณน้อพระจอมไตร ละ ขออภัย อโหสิ บาปอย่ามีมากความ จังว่าความมองว่าอยู่ในใจได้สิ้นสวงเสียงทั้งปวงให้จงแจ้ง แสดงให้ ละดังประสงค์แล้วละนาสันทาง โอ้ น้อง เน โอ้ แม่ใหญ่เอ้ย ผู้ขานี่ชื่อว่าเศรษฐีติ๋มพลุเด้อยายเด้อ นี่ล่ะหุ่นเศรษฐีเป็นหุ่นจังซี่ล่ะแม่ใหญ่ เบิดบ้านสร้างแก้วเลยพูดหันตะวันออกก็จนฮอดบ้านหนองเขื่อนฮอดบ้านเรา ตะวันตกกับแปะฮอดหนองเรือผู้ใดก็ซาว่าข่อยเศรษฐีติ๋มพลุนี่ล่ะรวยกว่าหมู่ยาย อันว่าเพื่อนรวยน่ะบ่แม่นรวยตั้งแต่เงินค้ำกำแก้วซื่อๆได้แม่ใหญ่ อันให้หน้าหัวสวนซุ่มบ้านสร้างแก้วเอามาจำไว้น้ำข่อยเป็นหลายร้อยไล่ข่อยก็บ่สายตาเบิ่งแม่ใหญ่เอ้ยอันแต่เจ้าเอามาจำซื้อเลขน้ำข่อยข่อยยังบ่ทันได้อยากได้เด้แม่ ก็บ่แม่นรวยตั้งแต่ เงินค้ำกำแก้วให้หน้าหัวสวน อันแนวที่ข่อยรวยอีกอันนึงก็แม่นงัวควายแม่ใหญ่เอ้ย งัวข่อยก็เป็นร้อยควายข่อยก็เป็นหลายร้อยตัวอีแม่ใหญ่จนว่าได้จ้างลูกชายแม่ใหญ่เสาวนีชื่อว่านายธีรวัฒน์มาเป็นขี้ข้าขาทาสสวงใส่มาเลี้ยงซอย ห่างแต่สเมื่อเสื้อวัน อันนายธีรวัฒน์นั่นต้องมาเลี้ยงงัวมาปล่อยงัวไปเลี้ยงให้ อันเมื่อนี้จนว่าสิสวยเพี้ยนง่ายยังบ่ทันได้เห็นหน้าลูกชายแม่ใหญ่เสาวนีอยู่แม่ใหญ่คันแม่นเป็นจังซี่นี่เป็นบ่ได้เขาจะต้องนำไปเอิ้นลูกชายแม่ใหญ่เสาวนีฮอดเฮียนฮอดศาลแท้เลยแม่ใหญ่เอ้ย ว่าแล้วให้เอิ้นเบิ่งกันมีผู้อยู่เฮียนบ่ไทยเฮียนนี่ อันแม่ใหญ่เสาวนีเอ้ย แม่ใหญ่เสาวนี
แม่แม่นเสียงผู้ใดมาเอิ้นเจ้าอยู่หน้าเรือน
หนีเอ้ยหนี ห่วย ไปใส่ล่ะ
เอา อันนี้พอเศรษฐีมาห้องอีหยังกันนี่ล่ะเนี่ยพอ
อันไปเยสาวนี้
อีหยังเนี่ยพอ
ไปใส่ลูกไส้เจ้า
ลูกชายผู้ขากับอยู่นี่ละเว้ากันแม่สัญญาพอ
ในเยสาวนี้
อีหยังล่ะเนี่ยพอ
บ่เบิ่งเวลาติ
เอากระเบิงอยู่เนี่ยพอ
เบิ่งเวลาก็สวยเพียงง่ายแล้วเป็นหยังลูกไส้เจ้าตัดสเมื่อเสื้อวันจะต้องไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ข่อย อันมื้อนี้จนว่าสวยหลวงพ่อสิตีกองเพชรยังบ่ทันได้เห็นหน้าแม่นมื้อเจ้าพากันสร้างหยังอยู่สนอกให้ข่อยได้มาเอิ้นซะเด้เดี๋ยวนี้เท่าวันนี้
คือจังสีดอกเนี่ยพอเศรษฐีตีนคุอันผู้ขากับลูกชายก็
มันเป็นหยัง อ่ะเดี๋ยว เจ้าเอิ้นข่อยว่าจังไดก็วังหันนี่
คือว่าจังสีดอกเนี่ยพอเศรษฐีตีนคุผู้ขากับลูกชายกำลังปรึกษาอีหยังเนี่ยพอ
อันเดี๋ยว ไอ้ แม่ใหญ่นี่แม่เจ้าเอิ้นถูกบ่เด้อเนี่ย
เอา เอื้อนบ่ถือจังไดเนี่ยพอ
เจ้าเอิ้นซื้อข่อยบ่ถูกเดี๋ยววังหันนะ
เอาผู้ขาว่าจังไดเนี่ยพอ
เจ้าเอิ้นว่าเศรษฐีตีนคุวันนี่แม่ เจ้าสิให้ข่อยย่างจังได๋กันตีนข่อยคือกับคู่ที่บ่เป็นเป๋เป็นเปี้ยเพราะเป็ดเทพนี่เป็นแม่ใหญ่อันนี้
เอาผู้ขาเว้าผิดซั่นบ่เนี่ยพอ
โอ้ยซื้อข่อยเจ้าจื้อบ่ได้สันติแม่ใหญ่อันนี้
ชื่อว่าจังไดเนี่ยพอบ่แม่นชื่อ
เอาเจ้าบ่ได้ยินน่ะติผู้ใหญ่บ้านประกาศยามข่อยออกบุญเท่าละ20 บาทน้ำหมู่หั่น
ว่าจังไดเนี่ยพอ
เอาผู้ใหญ่บ้านประกาศเนี่ยพ่อเศรษฐีติมพลุน้อยชมพูน่ะแหม จื้อได้ไปบาดนี้
โอ้แสดงว่าผู้ขาเว้าผิดเว้าถูกแม่นบ่
หาพิษน่ะตัวเอิ้นไหม
โอ้ยขอโทษหลายๆคันเนี่ยพอกันจังซี่ล่ะเฒ่ามาแล้วมันก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
บ่แล้วดอกปีหน้าเฒ่าก็นี่อีกเจ้านั่น
ก็ว่าไปจังซี่ล่ะเนาะ อันคือว่าจังซี่เนี่ยพอผู้ขากับลูกชายนี่กำลังปรึกษาหารือกันซั่นเด้เนี่ยพอ
สาหยังกระดอกกระแด่หาหยังกระดอกกระแด่ลื้อเรื่องหยังว่าเบิ่งก็ดู
คือว่าช่วงนี้เนาะผู้ลูกชายผู้ขาอยากบวชกันเด้เนี่ยพอ เห็นหมู่บ้านหมู่เมืองเพิ่นเข้านาคก็เลยอยากบวชนำเพิ่นซั่นเด้เนี่ยพอแต่ว่าผู้ขาโลดบ่มีเงินบ่มีทองจักสิเฮ็ดจั่งใดเก็บหอมรอมริบไว้ก็บ่พอสิได้บวชซั่นเด้ ผู้ขาก็เลยอุกก็เลยอ้างก็พอดีพอดีเนี่ยพอเศรษฐีมาเอาจั่งซี้ซะเนี่ยพอ
เอาจังได
อันซอยเป็นเจ้าภาพบวชลูกชายผู้ขาซะเนี่ยพอเอาบุญนำกันนะเนี่ยพอ
เอาไม่ใช่อันนี้ จังไดจังสิเว้าไปทั่วทีทั่วแดนเด้อ ข่อยนำมาเอิ้นลูกชายเจ้าไปเลี้ยงงัวให้ข่อยบ่ได้ว่าสิมาเป็นเจ้าภาพให้เจ้าได้แม่ใหญ่อันนี้ ผู้หนึ่งหางบ่เคยเป็นมันเป็นเจ้าภาพก็จักสิข่อยเฮ็ดอีหยังแน่เว้ยเนาะ
เอาก็มีคนห่างคนมีมาเฮียนก็ซ้ำมันเพิ่นว่าอันอิหยังก็สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมียงเนี่ยพอเศรษฐีก็เป็นคนมังคนมีมาเฮียนผู้ขา
งานบุญแจกข้าว
ผู้ขาก็ดีใจตอนนั้นก็ซอยบวชให้ลูกชายนะผู้
งานบุญแจกข้าวส่วนตัวพี่น้อง
อันเว้าจังเว้านี่ให้ข่อยเป็นเจ้าภาพบวชให้
แม่นละเนี่ยพอ
อันข่อยเป็นเจ้าภาพบวชให้ลูกชายเจ้ามันสิไปเฮ็ดเวียกให้ข่อยสันติ
แม่นละเนี่ยพอ
คันให้ข่อยเป็นน่ะข่อยเป็นก็ได้แต่ไม่ใช่สวัสดีมันสิยากหยังคันเว้าเจ้าว่าจังซั่นน่ะ
บ่ยากก็ดีแล้วบ่ยากใจดีเลยเนี่ยพอมื้อนี้
10 บ้านซาหาบ้านเลือล่ะข่อยย่องเจากของอยู่เบิดปีแล้วว่าข่อย
อันนี้ก็บริเวณวัดเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นสิมีงานหยังบ่นี่แต่ว่างหันนี่แม่หนุ่ยพาไปฟังเทศน์อยู่บ้านเจ้าภาพ เพิ่นเป็นบุญแจกข้าว บุญแจกข้าว อันนี้คือ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นหวงหวงพี่น้องวัดเนี่ย เพิ่นบ่ให้เด็กน้อยเข้ามานอนเด้ ห้องน้ำก็บ่ให้มาเข้าว่าซั่น เพิ่นมีบุญแล้วหรือว่าเพิ่นบ่ทันมีบุญ สงสัยมีแล้ว เพราะว่าแม่หนุ่ยเห็นอันข้าวพันก้อนเพิ่นแล้ว สงสัยเพิ่นแล้วไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเก็บสถานที่เนาะ เพิ่นบ่ทันเคลียร์ ไหว้พระนำกันพี่น้อง สาธุ บ้านสร้างแก้ว มื้อแลงมาเต้ยสะเดิดลำเพลิน เต้ยสะเดิดนำกันเด้อจ้า แม่หนุ่ยฟังเทศน์ก็บ่จบดอก จักว่าจักเพิ่นสิจบยามใด แม่หนุ่ยเลยย่างออกมาก่อน เพิ่นเทศน์วอนๆ อยู่พุ้น อากาศร้อนพี่น้อง ร้อนอบอ้าวแฮง อย่าว่าเป็นฟ้าเป็นฝนเถาะ อากาศแบบเนี้ย